วันนี้ขายของไม่ดีนะคะ ขนมเหลือเต็มเลย กำลังจะเตรียมเก็บของกลับบ้านละ พรุ่งนี้เปลี่ยนแผนใช่ไหม ตอนแรกจะไปนอนทับลาน เปลี่ยนใจละ ขนมเหลือเยอะ พรุ่งนี้เราไปขายของที่ระยองกันต่อเนาะ <sighs> ตอนแรกกะว่าวันนี้ถ้าขายหมดนี่จะหยุดละ จะหยุดนอนเที่ยวสักวัน สรุปขายไม่หมด พรุ่งนี้ก็เลยต้องขายต่อกันอีกวันหนึ่ง แต่พรุ่งนี้จะย้ายมูฟจากโคราชไปขายที่ระยองแทน
ขายไม่หมด อดเที่ยว
ใช่แล้ว
ตอนนี้เรากำลังไปกันที่ระยอง เราไปหลายวันเราก็เลยขนของมาเยอะ นี่ เยอะแบบไม่มีที่นั่งกันเลยทีเดียว เดี๋ยวไปเจอกัน
ไป
2,000 years later.
ตอนนี้ฟ้ากำลังจะไปแสมสารนะคะ <laughs>
แม่เมย์แค่ไปส่งนะ
ใช่แม่ไปส่งแล้วให้หนูไปอยู่กับน้อง
ไปเที่ยวกับญาติเดี๋ยว
ใช่ไปเที่ยวกับญาติ
ส่วนแม่ก็จะกลับมาทำงานต่อ
ใช่
โอเค
จะถ่ายรอบที่นู่นครับผม
เราอยู่ที่ละ วันดีริมเลโฮมสเตย์นะคะ ทางเข้าจะเป็นเหมือนร้านขายของ แล้วรีสอร์ทเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นโฮมสเตย์แหละ รีสอร์ทอยู่ด้านหลัง เหมือนอยู่ฟ้าบอกเหมือนอยู่ใต้เรือ
เรียง ก็จริง
เหมือนเป็นแบบที่ตุนเสบียง
ก็คือเหมือนของมันเยอะของกินมันเยอะ
อารมณ์แบบเป็นรีสอร์ทลับ <laughs> รีสอร์ทลับ สวยอยู่นะพาสวยมาก
พี่เขาก็น่าจะไปแบบข้ามเรือ
อันนี้เกาะแรด ใช่ไหม อันนั้นแสมสาร อ๋อ แล้วตกกันตรงนี้เหรอพี่ออฟ ตกหมึกกันตรงนี้ ตอนนี้เมย์ก็ไปส่งลูกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ แยกกัน เอาจริงๆเลย ตรงเนี้ย ตอนแรกเมย์ตั้งใจว่าจะขายของ วันศุกร์ที่โคราช แล้วก็ขายของระยองเมื่อวานนี้ แล้ววันนี้ก็จะพาน้องฟ้ามาเที่ยวกับญาติชิวๆ เมย์ก็คือจะเที่ยวด้วยนั่นแหละ แต่ด้วยความที่ผิดแผนว่าเราขายของไม่ดี ขายของไม่หมดแล้วเงินมันไม่พอ เพราะว่าเดินทางไกลจะหมดค่าน้ำมันก็เยอะนะคะ ค่ากินค่าหลายอย่างเนาะ ก็เลยสุดท้ายเมย์ก็เลยตัดสินใจว่าตอนเนี้ยเมย์เหลือเงินอยู่100เดียว ทางรอดทางเดียวคือฉันต้องทำงาน ก็เลยโอเคงั้นวันนี้ปล่อยฟ้าฟรีสไตล์ให้ไปเที่ยวกับญาติๆนะคะ ส่วนเมย์ก็คือยกเลิกแผนเมย์ไม่เที่ยวด้วย เมย์ก็คือจะกลับไปขายของที่ระยองนะคะฐานที่ตั้งของเรา เพราะว่าเราจะมาพักอยู่ที่ระยอง2อาทิตย์นะคะสำหรับ การมาเที่ยวช่วงปิดเทอมรอบนี้นะคะ ก็คือ ขายของไปด้วยแหละ หาตังค์ไปด้วย แล้วก็ เที่ยวไปด้วยประมาณนี้งั้นวันนี้ปล่อยฟ้าฟรีสไตล์คนเดียวนะคะ เพราะมันผิดแผนนิดนึง ตังค์ไม่มีว่างั้นเถอะงั้นก็เดี๋ยวเมย์ก็ รีบ ไปขายของก่อนจ้ะ อันไหนลูก สีฟ้า สีฟ้า อันเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย อันละ10 บาท เอาอันเดียวเนาะ คนละอันกัน อ๋อโอเค เป็น20
มันแสงอะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดนางรำนะคะ คือเราออกมาจากโรงแรมแล้วเราก็มาที่หาดนางรำไม่ได้ไกลมาก เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ดู ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หาดแล้ว แล้วก็แอลอดใจไม่ไหวแล้วอยากเล่นน้ำแล้วใช่ไหม
นี่จะใกล้มืดแล้วนะ
ก็ไม่ค่อยดี พระอาทิตย์ตกอยู่ด้านหลังมันก็ตกแล้วแหละเอาจริงๆนะ
แล้วก็มีพระจันทร์อยู่ตรงนู้น
เดี๋ยวก็จะบอกว่าตอนที่เราเข้าไปในหาดนางรำ ค่ารถ20ค่ารถ20อือฮึ ค่ารถ20แล้วเขาก็จะให้ตั๋วมาประมาณนั้น แล้วก็ลืมถ่ายห้องน้ำให้ดูค่าห้องน้ำก็คือถ้าเข้าห้องน้ำเฉยๆแบบ เข้าไปแบบปวดฉี่หรือว่าอะไรงี้ก็นั่นแหละ5 บาทแต่ถ้าเข้าห้องน้ำแบบจะอาบน้ำอะไรเงี้ย10 บาทอือฮึ แล้วก็คนเยอะอยู่ คนเยอะ หาดนางรำ ก็น้ำใสน้ำใสใสแบบใสมิ้นสีเอาเขียวๆฟ้าๆแต่ใสชอบ
เฮ้ย ไปหน่อยเขาจะไปเองเด็ก
อันนี้ก็คือ กลับมาถึงโรงแรมแล้วแล้วก็นั่นแหละ เหนื่อยอยู่แล้วก็มานั่งตกปลากัน
เห็นเบ็ดแล้วสนิทอ่ะ
เอายังเบ็ดบร ฮัลโหลฮัลโหล
อะไร ก็มีไก่อยู่ นู่น ไปห้องแล้วอ่ะ พี่รู้ได้ไงว่าผมต้องเอามังกรมา เพราะว่าอะไร อ้าวไม่จริงอ่ะ พี่มีรอบนึงไม่ได้เอามาไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้เมย์ขายของเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็2 ทุ่ม ตอนนี้2 ทุ่มแล้ว เก็บของอะไรเรียบร้อยละ แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะไปหาน้องฟ้าที่แสมสารนะคะ พี่สาวโทรมาตามและบอกกำลังกิน ข้าวกินกุ้งกินอะไรกันอยู่เลย ให้เราแบบไปแจมกับเขาเนาะเดี๋ยวเมย์ก็กำลังจะ ขับรถไป
A few moments later.
อยากให้ไฟไปออกมา
ถึงแล้ว
หรือว่ากินก่อนแล้วค่อยมาถ่ายก็ได้
ป้า
ฮะ
ถ่าย
หนูอัดหน้าจอเล่นเกม
เล่นเกมโอเค ปล่อยลูกเล่นเกมไปนะแม่ไปหาอะไรกินละ
สงสัยไม่คือของวางขวด รองเท้าที่คือรองเท้า
ไปรับลูกกลับแล้วนะคะ จะกลับไปนอนที่ระยอง
อีก400 เมตร เลี้ยวซ้าย